ครับตอนนี้เรากำลังจะขับรถ ออกนอก บ้านนะ ช่วงหน้าตลาด ฤทธิ์สุข เรียบหมู่บ้านบัวทองหนึ่งครับตอนนี้ อยู่บ้านก็เซ็งฮะกักตัว ตรงนี้ก็เปิดร้านกันไม่ได้ครับ ทำงานไม่ได้บางอาชีพนี่ หยุดเลยปิดไปร่วม เดือนครึ่งเลยนะ
ก็จะให้เลี้ยวไหนบอกนะครับตอนนี้ก็เหมือนขับมาในจุดที่ไม่เคยขับ โอ้ my god
สำหรับท่านที่จะดูข้อมูลหวยนะครับตอนนี้ ให้ไปดูที่ช่อง อาจารย์แอดหวยรัฐนะครับ เพราะว่าช่อง อาจารย์แอดคารามายตอนนี้กำลังโดน อะไรนะ คำต้องห้ามก็คือ ตอนโพสต์หวยนะไม่ได้บอก ในต้นวิดีโอว่า ให้ไปเล่นหวยรัฐบาลที่ถูกกฎหมาย ก็เลยโดนเพ่งเล็งตรงนี้ว่า ไปสนับสนุนหวยใต้ดินนะครับ แล้วมาถึงช่วงโควิดระบาดตรงนี้ด้วยก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยครับต้องรออย่างเดียว
ผมไม่ห่างกันอย่างนี้ไป ไม่ชิดหน่อย
ช่วงนี้ช่วงเย็นก็ขับรถออกมาเปิด บรรยากาศสักหน่อยครับอยู่แต่ในบ้านกักตัว ส่งหวยให้กับสมาชิก VIP ไปแล้วครับ ตอนนี้มีหวยออมสินใน VIP นี่เป็นหมู่บ้านสร้างใหม่เนี่ย ทางแยกนี้ที่เราไปวันก่อน บรรยากาศสองข้างทางก็ มีหมู่บ้านขึ้นมา เต็มตลอดสองฝั่งแล้วครับเมื่อก่อนนี้ว่างๆ ตั้งแต่มีรถไฟฟ้ามานี่ ที่ดินใกล้ๆนี่ ราคาสูงขึ้นนะจับไม่ได้แล้วตอนนี้ ทาวน์เฮาส์20 ตารางวาก็ บ้านเก่าก็ 1.5 ล้านเข้าไปแล้ว
ไปขายนะ
ที่สร้างใหม่ก็2 ล้านกว่าครับ17 ตารางวาเอง ทางนี้ไป พุทธมณฑลได้ครับ ตรงนี้เป็นคลองประปาครับ ก็ทำแผงกั้นไว้เลย โอ้ยไฟช็อตอยู่เลยเนาะ เสาไฟฟ้า เนี่ยทางแยกขวานะเบสไป
เลี้ยวขวาเนี่ยเหรอ
เออ แม่ก็ไม่ได้บอก จำไม่ได้ใช่ไหมมันผิดปกติ เมื่อก่อนมันถนนมันเป็นลูกรังนะ แต่ตอนเนี้ยบ้านในมอดอยู่เมื่อก่อนนะไปอีกนิดนึง เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
ตรงไปนะ
ทางแยกตรงนี้ เลยมาแล้วใช่ไหม
อืม
เลยมายัง
ไม่รู้
มันมีร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเมื่อกี้นะร้านใหญ่เลยนะ
ที่มดอยู่เมื่อก่อนน่ะตรงไหน
ผ่านมา
ผ่านแล้วเหรอ
เออ
เปลี่ยนไปหมดจำไม่ได้เลยจุดเดิมเนาะ
บ้านสวนนะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ จะไปมาวัดเอี่ยมอ่องแล้ว
แล้วจะอยู่แถวๆนี้วะ แต่ก่อนนะ
ต้องดูช่วงสะพานที่ไปตกปลา
นี่
นั่นแหละต้องเป็นสะพานใหญ่ๆวันนี้ ยังไม่สัมผัสได้
ช่องโค้งเนี่ยจะเป็นบ้านนี้ก็ได้ตอนนั้นนะ ก่อนที่ถึงสะพานนี่แต่ละสะพานเนี่ย นี่ไงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงนี้นะ
ตรงนี้ใช่ไหม
นู่นไงผ่านมาแล้วนะ
ที่เราตกปลาเนี่ยนะเออเนี่ย
เออตรงนี้แหละเออจำตรงนี้ได้
ผ่านมาแล้ว
จำไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้มองแล้ว
จำตรงนั้น
โอ้ที่เมื่อก่อนนี่เท่าไหร่วะราคาถูกมากนะ
ป่าย่าง ไก่ย่างวิเชียร
ไก่ย่าง
จอดตูดได้เร็วเลย
ตอนนี้ก็ดูวิวบรรยากาศไปก่อนนะครับ มาเที่ยวนอกเมือง รถก็วิ่งเยอะ เมื่อก่อนถนน ตรงนี้เป็น ถนนขรุขระเป็นลูกรัง นี่รถขายกับข้าว ช่วงนี้รถเดลิเวอรี่นี่ขายดี
แงะกับรถบรรทุก
ข้างหน้านี่เราไปไทรน้อยก็ข้างหน้าไปไทรน้อย เราจะแยกไปทางเข้าวัด เสนีวงศ์ครับทางนี้ ไปแถว ทุ่งนา ดงกล้วยไม้เมื่อก่อนมีกล้วยไม้เยอะแต่ ตั้งแต่น้ำท่วมมาก็ กล้วยไม้ตายเยอะเหลือน้อย ใกล้ๆแล้วนะเบสทางเลี้ยวอะ วัดเสนีวงศ์จำได้ไหม
หาอยู่
ตรงนี้กลายเป็นตลาดไปแล้วเมื่อก่อนไม่มีโอ้ตลาดใหญ่ซะด้วย
โอ้สบาย
นะครับปากทางเข้าวัดเสนีวงศ์ ว้าวเป็นตลาดนัดใหญ่ไปแล้ว เนี่ยนะข้างหน้านั่นแหละ เปลี่ยนไปเยอะเมื่อก่อนนี่เดี๋ยวนี้ไม่เจริญเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เจริญเยอะ นี่ครับวัด เสนีวงศ์
เสนีปิดกระจกซ้ายมองไม่เห็น อ่า โอเคไม่มีใครตามตูดแล้ว ดี
นี่โรงงาน
ไม่อยู่อะไรเลนนู้น
เฟอร์นิเจอร์ก็อยู่แต่แถวนี้ทุกโรงงานนี่ร้างไปแล้ว
บ้านใช่ไหมเนี่ย
ก่อนกินข้าวผัดร้านนั้นนะ นี่ทุ่งนาเขียวครับ ทำนาได้ทั้งปีแถวนี้ รถสิบล้อแอบวิ่งแถวนี้เยอะ
ทางขนส่งเขาก็ขนส่งขนของเนี่ยก็ทางเป็นโรงงานก็ต้อง
นี่โรงงานใหม่
นี่อะไร มาแบบ
โอ้บ้านใครนะสร้างใหญ่โต
สวนสหพันธ์สวน มันเป็นบ้านสวน ทางนี้จำได้เคยมาแล้ว เออจำตรงนี้ได้
อันนี้ก็ปลูกต้นไม้สวยนะ เฟื่องฟ้า เมื่อก่อนเป็น ป่าดอกรักนี่ ครับที่นี่คือวัดเสนีวงศ์ นี่คนก็ปรับปรุง
คงไม่ให้มีเขาคงไม่ให้ใครเข้า
วันนั้นมารถติด
คงไม่ได้เข้าตรงนู้นเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้แหละวันนั้นนะตรงนี้
แม่อยากเล่นน้ำอ่ะ อยู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ เอาป่ะแม่
วัดเสนีวงศ์ครับเข้า
นี่ไอ้ตรงนี้
เนี่ยเข้าทางซ้าย ติดเนี่ยวันนั้นติดรถติดเนี่ย
ตรงนี้
ช่วงนี้เกี่ยวก้าวกันหมดแล้ว นี่สะพานสูง โอ้ย เบาๆหน่อยไม่ได้
มันเบรกไม่ได้ตรงนั้น
ค่อยๆขึ้น
ไปซ้ายไปขวา
ซ้ายซ้าย ขวานี่
ไปของสามเหรอ
กว่าไม่น่าไป เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสวนกล้วยไม้หมดเลยนะ แต่น้ำท่วมมาปิดหมดแล้วสงสัย บ้านนี้ เลิกขายกับข้าวไปแล้ว
ถนนโคตรเล็ก โอ้โหดูมันเดิน ไปไหนต่อวะเนี่ย ซ้ายหรือขวา
ขวาขวาซ้ายไปไม่ได้หรอก
ทาง ซ้ายโผล่ไหนวะ
ซ้ายตัน มาเที่ยวก่อนไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
อะไรนะ จอดกันอย่างนั้นเลยนะ
ไปได้อยู่
ลองไปหนู
นี่สวนกล้วยไม้เนี่ยก่อนนะที่เราไปนะ
รถสวน
แต่นี้ยังมีอยู่เปล่าไม่รู้ น่าจะเลิกกันแล้วนะ คนก็ฐานะดีนี่ร้านค้าตรงนี้แหละพอ ที่เคยซื้อของตัวนั้นเนาะ
แถวนี้แถวลาดบัวประมาณ ใช่ไหม ตอบแล้ว แม่
โอ้นี่ร้านนี้
แถวนี้ลาดบัวปะ
เคยมาซื้ออยู่
แถวนี้แถวลาดบัวปะ
เคยมาประจำอยู่จะหาทำไม
นั่นแหละแถวลาดบัวฮะ
โอ้นี่ตัดใหม่เลยถนนนี่
อืม
โอ้นี่สวนกล้วยไม้ รุ่นใหม่กำลังขึ้นเนาะ ที่คนยืนอยู่แล้ว
อ่าเป็นตอไม้
เหรอ
หมวกกันน็อกเสียบ
ว้าวขายของนะเมื่อกี้ นี่เราไปฝั่งโน้นมาก่อนนะ กำลังไถตรงนี้ โอ้ชีวิตชาวไร่นี่ ชาวนา ก็ดีนะ ช้าๆก็ได้
นี่ก็ปกติ ถ้าช้ากว่านี้นี่กระดึบเลย
ดูแล้วก็ไกลเหมือนกันเนาะ กี่นาทีละ เดี๋ยวถ้าเจอที่ร่มๆจอดหน่อยนะ
อืม
วิวสวยดีจัง ตอนนี้
ไม่น่า
เขตอำเภอ ไทรน้อยนะเนี่ยตรงนี้
ร่ม ที่ร่มไม่น่าจะมีแต่ถ้าเกิดจอดใต้ร่มรถอะได้อยู่พ่อ ไม่มีต้นไม้เลย ไม่มีต้นไม้
โอ้นี่บัว สวนบัว ก็จอดแต่แถวนี้ก็ได้จอดตรงนี้จะรอ
แม่ เออ
ชิดซ้ายหน่อย โอ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวลงคู
จะไปเก็บบัวเหรอ
จะจอดนะจอดเลยนะ
จอดแป๊บนึง
นี่ก็
เปิดไฟไว้โอ้โหบัวเยอะตอนนี้
นี่แหละ
เพื่อจะได้พักขาด้วยไงก็ดูวิวไป
ไปดิ ไปดิเอาไหนอะโดดไป โดดลงไปเลย
เดี๋ยวลองไปดูบัวหน่อยครับ
ไปอยู่นี่ ให้แม่โดดลงไป อยากกินอะไรโดดลงไปเลยไหม
ครับมาดูสวนบัวตรงนี้ นะเป็นนาบัว นาบัว อากาศสดชื่นดีครับ อากาศสดชื่นดีมากๆ ถึงแดดจะจัดแต่ว่าลมแรงนะ ลมเย็นๆ นี่บัว อากาศดีครับ ช่วงนี้ช่วงเกิดโรคระบาดแต่ว่า